จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซี ที่มีสัตว์แปลกๆมากมาย ที่มีไอตัวนี้ และไอตัวนี้ แปลกใช่ไหมล่ะ แต่ยังไม่หมด mod ที่ผมลงวันนี้ มีถุงมือธานอสที่มีพลังไฟแต่ช่วยอะไรไม่รู้นะ และในซีรีส์นี้ผมต้องจัดการบอสต่างๆ ที่มีของที่ระลึก ตามจริงไม่ต้องคาดหวังกับผมก็ได้นะ ยังไงบอสพวกนี้ผมก็จัดการได้หมดอยู่แล้วนะ ฟาเก้ว่ะ โหทุก โอ้ โอ้ย โอ้แล้วเกิดที่ไหนไม่เกิดมันเกิดตรงนี้ เอาก็ได้ก็ได้ตัดไม้ตัดไม้อะ ต้นไม้ สูงยาวใหญ่ อุ้ย ตกใจหมด ช่วยอธิบายทีครับ ผมไม่เข้าใจ ว่าคุณต้องการสื่ออะไรกูมีไม้หมดแล้วนี่หว่า
สิ่งที่ผมงงในคลิปนั่นก็คือผมน่ะลง mod แบบโต๊ะ craft หลายสีสันก็คือหลายไม้อะนะ สามารถ craft ได้ แต่คือมัน craft ไม่ได้นี่ผมก็งงนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาคำถามแบบนั้นขึ้นมานะครับ
นี่ผมเห็นอะไรตรงนู้นด้วยนะนั่นตรงนู้น ทุกคนเห็นผมไหมตรงนู้นนะ นั่นคือ dungeon ครับ อุ้ยน้องเต่า มองหน้าดำอุ้ยเลือดตรงโคตรเยอะ baby ด้วยรอให้มันโตก่อนแล้วค่อยฆ่า อุ้ย อะไรอะ อะไร โอ้ย โอ้ยบอสเหรอ เฮ้ยทำไมมันล่องหนอ่ะ
เกิดปัญหาแล้วสิครับ mod ที่ผมลงนั้นมันใช้การไม่ได้ บางอันใช้ได้บางอันใช้ไม่ได้ โอ้ล่องหนกันเลยทีเดียว
อุ้ยนกทำไงให้ได้มันอ่ะ อุ้ยแกะดำ มาใหม่ มีประโยชน์กับไอ้บ่ แกะดำ ไม่น่าจะมีประโยชน์ไปละ เราต้องการแกะสีขาวนะคะ เพราะเราจะได้ทำเตียงได้ อะไรที่นอกเหนือจาก โอ้ย นอกเหนือจากคำสั่งหรือว่าอะไรพวกนั้นเราไม่ต้องไปทำดีกว่า
โชคดีกันเลยทีเดียวครับ ผมอยู่ดีก็ฟุกมาเจอหมู่บ้านเฉยเลยอะนะ ก็เลยจิตใจอาสาเลยปล้นบ้านเขาไปนิดหนึ่งก็คงไอ้แล้วก็เลยว่าคงไม่โกรธผมหรอกมั้งเนาะ แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยสงสัยผมน่าจะนิสัยไม่ดีเกินไปเมื่อคืนก็เลยเกิดเรื่องตอนเช้าเกิดขึ้นนะครับผม
มันมีบอสด้วยเหรอ บอส โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมจัดการเอง ผมจัดการเอง โอ้ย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 มันไม่มีโล่อะ ไม่มีโล่อะทุกคน โอ้ย อันนั้นก็บอสนะ แต่คือ ไม่มอดผมมันไม่โหลดเว้ย ปล่อยแล้วนี่ ฮะเป็นบอสกากก็อย่างเงี้ยครับ ต้องทนต่อแสงเนาะพี่เนาะ เออ ทนแสงเขาถึงจะรอดเนาะ เอาไหมพี่โอ้เดี๋ยวผมว่างพอดีโอ้ creeper 2หน่วย 25กิกกี้เบิร์ด ไปแล้ว เหียงนี่ นี่อะไรอ่ะ เค็ม ชื่อเค็ม ตัวเคปะ คอเอมอเค็ม เค็ม ให้ขนแกะผมได้ไหมเนี่ย มีขนแกะไหม ไหนขอเบิ่งหน่อย อู้ มีขนแกะ เค็มมีขนแกะว่ะทุกคน เราจะไปหาเหล็กจากไหนได้วะ พี่เนาะ พี่ iron golem นี่ในหมู่บ้านพี่มีอยู่กี่ตัว ผมไม่ได้ถามว่าอะไรนะ ผมถามเพราะความปลอดภัยพี่ พี่คือเอ๊ะพี่ผมน่าเชื่อใจนะพี่ iron golem ที่บ้านที่หมู่บ้านนี้มีกี่ตัวพี่ ทุกคน
เพราะเธอเป็นของเขา
สาธุสาธุขอให้มันเหมือนในซอมบี้เถอะ สองอันนี้ต้องได้แล้วนะ ต้อง ไม่ หมาน่ารักจัดเลย เนี่ยอันนี้ผมจะฟาร์มกระดูกแล้วกัน อย่างนี้ลูก เดี๋ยวพ่อไปฟาร์มกระดูกแป๊บนึงนะ
แล้วถ้าทุกคนได้ยินเสียงตับๆอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือผมถอดไมค์ออกนะครับผมแล้วก็เลยมีเสียงแบบนั้นขึ้น หลังจากนั้นนะผมที่ผมหากระดูกได้แล้ว ผมก็จะไปให้กับหมาอีกตัวหนึ่งที่ผมเจอนะครับ แต่พอกลับมาแล้วก็ หมาตัวนั้นหายไปไหนไม่รู้อะนะ หลังจากที่หาหมาอีกตัวหนึ่งไม่เจอ ผมก็เลยคิดว่าไม่ต้องสนใจหรอกมั้งก็แค่หมาอีกตัวเดียวก็เลย ไปผจญภัยต่อเลยนะครับ มา ผมกลัวคาดกันมากเลยอะ ต้องทำไงอะ มองด้านหลังเหรอ ตลอดเหรอ <laughs> วาร์ปมาไม่น่าคาดกันหรอกมั้งทุกคนเนาะ โอ้ยวาร์ปมาอย่างนี้ตกใจได้นะ เนี่ยซอมบี้แบบนั้นมัน drop วิญญาณนะถ้าแบบ มันตายแล้วนะทุกคน drop วิญญาณอะวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็คือมันมีอะไรนะไอหอคอยใช่ไหม คือผมเข้าไม่ได้ตอนนี้เว้ยเพราะว่า คือมันไอตัวผมมันกากเกินไปทุกคนดูดิมันไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบ ความว่างเปล่า เปล่าเปล่า ไหนอันไหนไหนบอสวะ นี่เหรอบอส นี่บอสบอสบอสนี่บอสบอสอยู่นี่ ไปมึงไปก่อนไหม ไปก่อน เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้น้องหมาน้องหมามาอยู่กับผมก่อน หมาผมอะ หมา เดี๋ยว ได้นะ มาเจอกันหน่อยมา ตาย ตายแล้วตายแล้ว
เป็นใครใครก็รักหมาใช่ไหมล่ะครับ ผมก็คนหนึ่ง แล้วก็บอสที่ล่องหนอยู่ก็คือมอส spider หมาป่าสีส้มอะไรพวกนั้นแหละครับผมที่ผมโชว์ให้ตรงหน้าต่างตอนแรกนะครับ
ผมว่าหมู่บ้านเดิมนะผมเดินย้อนกลับมาเนาะ จะไม่เห็นหอคอยที่ได้ไงวะหรือว่าเพิ่งสปอน
ทุกคนนี่สิครับ นี่คือส่วนผสมของการทำ Netherite เลยนะครับ นี่เป็นของที่ได้มาจากกล่องจากปราสาทนะครับ ของโคตรดีเลยอะ ผมขอข้ามวันกันเลยนะครับผม ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 นะครับผม ภายใน 7 วันหรือ 6 วันเนี่ยแหละครับ ผมเจอแบบสิ่งก่อสร้างเดิมๆอะไรเดิมๆก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเบื่อง่ายๆนะครับ ก็เลยขอข้ามวันกันเลยดีกว่า ขบวนหน่อยนะครับ อยู่ดีๆผม ไม่รู้ผมดวงดีหรือไม่ดีอะอยู่ดีๆฟุกมาเจอหมู่บ้านตั้ง 20 กว่าอัน น่าจะเวอร์ไปหน่อยนะ ผมเจอประมาณ 10 กว่าอันได้อะครับ โอ้โห ดวงดีหรือไม่ดีกันแน่วะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ สูงยาวเขาดี นี่มัน อะไรวะ เอาผม อ่ะฮะ โอเค ไปเลยดีกว่า ติ้ว โอเคนะ ผมมาเจออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมขอเรียกว่ากองโจรแล้วกันนะ ถึงมันจะไม่ใช่ก็ตามนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ แต่เหมือนเป็นแคมป์อะ ก็มีไอหอคอยนั่นอีกอันนึงด้วยนะ ทีนี้ผมต่อบล็อกไปผมเจอต้นซากุระด้วยใช่ไหมวะ ไหนวะต้นซากุระ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันมีบอสนะ ผมเห็นอยู่ เนี่ย เอ้ย อุ้ย เค็มอีกแล้ว เอาจริงผม เอ้ย ไม่ใช่เค็มเหรอ เล็ม ไม่สู้แล้วก็ได้ ไม่สู้แล้วก็ได้ ไปเร็ว อุ้ย หลายบ้านเลย ผมเห็นตรงนู้นนะ ตรงนู้นมีหมู่บ้านอีกนะ ไม่ มันเกิดถี่จังว่าหมู่บ้านเนี่ย เกิดเป็นสิบสิบอันได้แล้วมั้ง เห็นเป็นล้านอะ เอ้ย เดี๋ยว มันเป็นบ้านกองโจรเหรอ นี่กูอยู่กับบ้านกองโจรมานานแค่ไหนเนี่ย อยู่ไม่รู้เลย นึกว่าเป็นบ้านแบบบ้านปกติผมก็งงเจ้าของบ้านอยู่ไหนวะ มันเปิดประตูมาได้ไหม <laughs> โง่ ไม่ตี นี่ ตีไม่โดนหรอก ตีไม่โดนหรอก ก็แค่ขวานกระจอกกระจอก เฮ้ย บอส ฮะ เอ้า พี่มึงมาได้ไงเนี่ย สวัสดีครับ เลือดน้อยจังเลยอะ ดูนะ ทำไมพวกอ้ายอยู่กันสองคนในบ้านเดียวกันอะ เป็นไรกันปะ
เกย์
ยังไงวะ เข้าใกล้เหรอ หรือขุด อ๋อ อ๋อ
ทุกคนจะสงสัยนะครับผมว่าผมทำอะไรอยู่ ก็คือที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งคือแท่นอัญเชิญบอสนะครับผม แล้วถ้าผมเปิดกล่องเนี่ยบอสมันก็จะออกมานะครับผม ผมก็เลยลองขุดกล่องดูนะครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะทำที่ตีฟรีตีสปอร์ตดูนะครับผม เอ๊ะ ออกเสียงถูกไหมวะ เออนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำดูนะครับ เพื่อโกงเกมนั่นเอง
นี่ เดี๋ยวพี่ สวัสดีนะพี่ พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
But if you're looking for something new, I know somebody that you could choose. What about me? What about me? What about me and you together? Something that could really last forever. What about me?
โอเค เรามาสำรวจบ้านหลังนี้กันนะครับ บ้านของใคร เฮ้ย พ่อมดนี่เขาจะฆ่าเราวะ ต้องเช็คก่อนว่าเขาเป็นมิตรหรือไม่มิตร ผมเข้าไปไม่ดุใช่ไหม สวัสดีครับ อะไรอ่ะ คืออะไรวะ หิน โอ้ ผมมีหินอยู่พอดีเลยครับ ผมเมื่อยมากเลยอะ ขอขึ้นไปชั้นบนนะฮะ อุ๊ย อะไรอะ อู้ คริสตัล ผมจะได้ทำไอ้อะไรได้วะ ไอ้ที่ขยายนั่นได้ ตามจริงตรงหัวบ้านอาจารย์ก็ทำได้นะ แต่นี่ผมถือว่าขอนะครับ อาจารย์ครับ เนี่ยผมเรียกท่านอาจารย์แล้วกันนะ อันแรกกันนะฮะ เฮ้ย แลกกันนะครับ เฮ้ย บันทึกพิกัดบ้านดีกว่า เดี๋ยวมาขโมย เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวมา เรียนรู้เวทอีก ผมเป็นเด็กหนุ่มที่ทะลุมิติมาเพื่อกอบกู้โลกใบนี้นะฮะ แล้วก็ได้วันที่ 17 ได้ฟื้นฟูพลังเวท ก็คือพลังแบบนี้ <laughs> โอ้โอ้ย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 เอ้ยใช้ส่งต่อได้ ไม่มีเห็นอะไรไม่มีใครเห็นอะไรพวกนี้ เมื่อกี้ เออ ใช่ อุ๊ย creeper พลังรัก <laughs> มาสู้กับ creeper ครับ creeper พลังรัก นี่ creeper พลังรักนะฮะ ผมไม่เชื่อว่าต้นไม้ในชีวิตจริงมันจะเกิดเป็นแบบนี้ได้ มีใครเชื่อบ้างไหม มันนึกว่าแบบซากประตูอะไรเงี้ย จะได้แบบรูดของ สุดท้ายก็แค่ ต้นไม้ อันหนึ่งหน้าตาแปลกๆ
แต่แกไม่อยากให้แม่แกตายแกก็ปล่อยแม่แกไปทางอื่นดีวะ เศร้าเลยไหมล่ะ ฮะ อ๋อ หมู่บ้านอีกแล้ว อือหือ สงสัยเจ้าของบ้านนี้ชอบ hardcore ครับ อื้อหือ บ้านเนี้ย โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห เอ้า ไม่มีกองโจรอ่ะ อยู่กันยังไงเนี่ยที่เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าผมล้างไม่ดีอ๋อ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  เดี๋ยวว่าโอ้ย ทำไมมีกองโจรตรงนี้วะ ไม่เข้าใจ
บ้านอยู่ยังไงก่อน ก่อนอื่นคือ ไออันเนี้ยเผาไปละ อ๋อรังโจรนี่ไง ขุดฮะ ขุด ชิวอยู่แล้วชิวชิว มีหอคอยอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ย หัวหน้าเลิกแสงเลยอ่ะ โอ้นี่ดักเลยอะเนี่ยแบบ ไม่ดีเลยนะดักเลยอะ ดักยังไงล่ะครับดักแบบ แบบแคมป์โจรของเตอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไปดักหมู่บ้านตรงนู้นแต่มันเป็นซุ่มอะซุ่มโจมตีแบบระยะประชิดอะไรเงี้ย แบบอย่างนั้นมากกว่านะ ไปขังเขาทำไมวะ นี่ผมไม่เข้าใจอ่ะ นี่ว่าในเนี้ยมีของ ยังไงก็ต้องมีของนะครับ สวัสดีครับพี่นี่เตียงผมครับ ผมครับผมว่ามันน่าจะเป็นลงดันนั่นแหละ ไม่รู้อ่ะ ถ้ามันไม่มีจริงว่าเราน่าจะเสียเที่ยวครับ หนึ่งสอง ดันลงไป นี่ดันเจียนจริงทุกคน โอเคทุกคนครับตัดจบ EP แรกเท่านี้นะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองนะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โอ้โหโอ้โหโอ้ปึ๊บ เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม โอ้ยหมดแล้ว คือมันต้องสู้แบบนี้อะครับ อือหือ ทีนี้ก็หวานหมูเลยดิ อือหือ อ่ะ ได้อะ Diamond โอ้ย โชคดีอยู่ Diamond ตั้ง7 เม็ดเฮ้ย
หลังจากนั้นนะคะผมก็ลงดันเจียนแล้วก็เจออะไรต่างๆมากมายเลยนะคะผมซึ่ง ผมอยากถ่ายให้ทุกคนดูมากเลยแบบอยากตัดให้ทุกคนดูอะนะแต่มันติดอยู่ที่ว่า ผมขี้เกียจอะ และก็ขอประทานอภัยสำหรับคนที่ชอบดูเพลินดูเพลินจนมาถึงตอนนี้นะคะผมขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาถึงขนาดนี้แต่ขอบอกเลยครับว่า EP แรกของเราได้จบลงไปนานแล้วนะเพราะว่าผมเอา3ตอนมารวมกันในตอนเดียวนะครับผมมา ชมในตอนต่อไปได้เลยนะครับผมอาจจะลงหรือไม่ลงก็ ไม่รู้ว่าผมบิด